และนี่คือเฮลิคอปเตอร์เซ็นเซอร์มือ <laughs> งงดิครับ มันก็ไม่ได้แปลกอะไรใช่ไหมครับ ผมเคยรีวิวไปเยอะแยะแล้วใช่ไหมครับ ไม่ใช่เลยครับ ตัวนี้นอกจากเซ็นเซอร์มือแล้วนะครับ มีรีโมทด้วย ผมชักสงสัยมากเลยครับ ปกติจะใช้แบบมือลองปุ๊บก็จะวิ่งขึ้น แต่ตอนนี้มีรีโมท มันใช้อะไรยังไงเป็นแบบไหน เราต้องมาลองเล่นกันดูครับ 555INFINITY สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ มานี่ครับ พวก เรียกว่าอะไรนะ ไอ้พวกหุ่นยนต์หรือว่าเป็นรูปซันตาคลอสรูปของเล่นอะไรก็ตามที่มันบินได้ด้วยเซ็นเซอร์มือลูกบอลเราลองมันบินขึ้นแบบเนี้ยมีเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้ที่ผมบอกไปมันมีรีโมทมา ผมเลยสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรยังไงกันแน่นะครับ วิธีการเล่นน่าสงสัยมากนะครับ เรามาดูกันก่อนนะนี่ก็จะเป็นตัวเฮลิคอปเตอร์ที่ค่อนข้างเบานะครับ ซึ่งมันแน่นอนอยู่แล้ว มันจะบินขึ้นข้างบน ถ้ามันหนักมันจะบินไม่ขึ้นนะครับโอเค นี่เฮลิคอปเตอร์ก็ตามมาตรฐานธรรมดาทั่วไปครับ เปิดปิดนี่มีแบตมาหรือเปล่าเนี่ยมีแบตมาพร้อมโอเคนะครับ ก็มีสายชาร์จมาให้เป็นไมโครนะครับ แล้วก็จะมีรีโมท ผมรู้สึกชอบตรงรีโมทนี่แหละครับ แต่ว่าเขาไม่มีคู่มือมาบอกด้วยนะสิครับ ในกล่อง นี่ครับ ไม่มีบอก ใช่ครับ บอกแค่ว่าถ้าเริ่มต้นจับหยิบอะไรเงี้ยให้จับที่ตัวนี้อย่าไปจับเฉียงจับให้ตรงๆนะครับ เวลาเริ่มเล่นจับไม่ให้อยู่ตรงๆอย่างนี้นะครับ ถ้าจับเฉียงลงอย่างนี้ เวลาปล่อยปุ๊บมันก็จะเฉียงไปนั่นเองนะครับแต่ตรงๆเวลาปล่อยมันจะได้ขึ้นลงได้นะครับ ทีนี้ครับรีโมทมาเล่นอะไรยังไงน่าสงสัยมาก ผมอยากลองให้รู้นะครับ ตัวนี้ต้องใช้ถ่านเป็น 3A นะครับ2ก้อนนะ ซึ่งผมมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะมีแหละเดี๋ยวเราใส่ถ่านเราเล่นกันดูจริงเลยดีกว่านะครับผมเอาถ่านมาแป๊บหนึ่ง ถ่าน โชคดีนะที่ยังเฮ้ยใช่ป่ะอ๋อมีอยู่ตกใจนึกว่าไม่มีครับแหม มา ลองใส่เล่นกันสดๆร้อนๆเลยนะครับ นี่ช่องผมแบบเรียวๆแบบนี้แหละครับ ของแท้แน่นอน มา ดูกัน ผมละสงสัยจริงๆว่ามันจะเล่นยังไง เพราะว่ามันมี2ปุ่มแล้วมันไม่ได้แบบเหมือน รถที่บังคับซ้ายขวาหน้าหลังอะไรเงี้ยเป็นเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันมี2ปุ่ม ผมไม่รู้เลยว่ามันเล่นยังไงนะครับ กดได้ปะกดได้เลยมาแค่นี้แหละนี่เลยเหรอจริงเหรอ ไหนถ้าแบบเปิดปุ๊บ เยี่ยมเล่นได้เลยครับ มาถ้างั้นเดี๋ยวเรา มาดูมุมกว้างครับ ลองเล่นเอาแค่ในห้องนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวถ้าได้ค่อยไปเล่นข้างนอกนะครับอ๋อใช่ตัวนี้ผมรีวิวมาเยอะมากแล้วมีเพื่อนแนะนำเข้ามาเยอะนะครับ ไม่ใช่แนะนำเรียกว่านะแชร์ประสบการณ์ดีกว่านะครับ เวลาไปเล่นข้างนอกครับ เล่นตามที่โล่งๆว่างๆอะไรอย่างเงี้ย จะชอบหาย คือตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่มีเซ็นเซอร์ข้างล่าง ไม่จำเป็นต้องมือเราบางทีมันวิ่งไปใช่ไหมไปเจอหลังคา มันนึกว่าแบบเราลองอ่ะ มันก็ขึ้นไปไปเจอต้นไม้ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป แล้วพอเจอลมเจออะไรยิ่งหายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกๆนะครับ ผมไม่แนะนำให้เล่นในที่กว้าง ยิ่งลมแรงๆเนี่ยอย่าเพิ่งเล่นก่อนเลยนะครับ มันจะพัดหายจริงๆนะครับ คนหายมาเยอะมากกับพวกนี้ แนะนำว่าให้เล่นที่ร่มก่อน อาจจะเป็นในโรงยิมกว้างๆเลยหลังคาสูงๆหรือไม่ก็ในห้องในบ้านก่อนนะครับ เริ่มต้นไม่งั้นหายจริงๆนะครับเตือนไว้ก่อนเผื่อเพื่อนๆซื้อไปจะเล่นระวังนิดหนึ่งนะครับ มันหายได้ง่ายเลยนะหายกันบ่อยมากเลยด้วยนะครับอ่ะโอเคมาเดี๋ยวลองเล่นในห้องนี้ดูก่อนนะครับ ดูว่าเป็นยังไงนะมาทดลองกันดูครับ อันดับแรกลองเล่นแบบธรรมดาใช้มือก่อนนะครับ ใช้มือ ได้อยู่ได้อยู่ นี่ประมาณนี้ ครับได้ นี่อันนี้คือผมเล่นมาบ่อยแล้วเล่นเป็นนะครับ วิธีการเล่นก็คือตอนปล่อยอ่ะเราพยายามมืออย่างนี้ ถ้าปล่อยอย่างนี้นะมันพุ่งขึ้นเลยนะครับเราจับด้านข้างเซ็นเซอร์มันอยู่ข้างล่างอย่างนี้เราจับด้านข้างอย่างนี้นะครับ แล้วปล่อยแล้วก็ค่อยๆลองขึ้นลองขึ้นอย่างนี้นะครับ เวลาจับเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆจะจับอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยมันจะหนีนะครับ เวลาจับต้องเข้าข้างๆ เข้าข้างๆข้างหลังยังไงก็ได้เข้าข้างๆ ไม่ให้มันโดนเซ็นเซอร์นั่นเองนะครับ อย่างนั้นอ่ะคราวนี้ครับมาลองดูรีโมทกัน ไม่แน่ใจเลยเนี่ยรีโมทพอมีอีกมือหนึ่งทำท่าโลกอ่ะเราต้องผมว่าเราต้อง ปล่อยให้มันพอบินขึ้นก่อนแล้วค่อยเอารีโมทมาเล่นนะมา อ่ะมา เมื่อกด โอ้ ขึ้นมาขึ้นมา มันคล้ายๆกับเราใช้มือเรานั่นเองนะครับแต่ปกติใช้มือในการลองนี่คือกดรีโมทแทนให้มันบินขึ้นนั่นเองนะครับโอ้ประมาณนี้อ่ะ ลองดูใหม่นะ ใหม่ต้องปิดเปิดเครื่องใหม่ ถ้าเกิดว่ามันไม่ยอมหมุนไปพัดเองให้ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ มันจะหมุนขึ้นมาใหม่ได้ โอเค อุ้ยเฮ้ยพลาดพลาดพลาด ไปลั่นมันหรือว่าแบตหมดไม่แน่ใจนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับเอาแบตหมดเลย หรือว่ามันมีปุ่มเปิดปิดเครื่องผมไปกดอ๋อมันเปิดปิดเครื่องได้เนาะ โอเค เข้าใจแล้วครับ นี่ตัวรีโมทนะครับ ถ้าเกิดหันหน้าเข้าหาเราแบบนี้นะครับ กดซ้ายมือซ้ายมือของผมนี่นะครับ กดตัวซ้ายตรงนี้จะเป็นให้มันบินขึ้นลงนะครับแต่ถ้ากดตัวขวามือตัวขวามือตรงนี้ครับ ขวามือของผมจะเป็นเปิดปิดเครื่อง ดูนะครับเดี๋ยวผมเอาเก้าอี้มาให้ดู จะได้เห็นชัดๆนี่นะครับ มันวางอยู่ผมกดเปิด เห็นไหมครับ นี่ สะดวกครับสะดวกใช้งานง่ายขึ้นเยอะเลยครับ แจ๋วแจ๋วเฮ้ยส่วนตัวผมถือว่าโอเคนะครับข้อดีของการมีรีโมทที่เพื่อนๆเคยเล่นจะรู้ครับบางทีเราอยากจะหยุดแต่ว่ามันอยู่ไกลอยู่สูงไปจับไม่ทันหรือแบบพลาดเข้าข้างล่างมันบินขึ้นอีกอะไรอย่างนี้นะครับการมีรีโมท <laughs> เนี่ยเราสามารถกดให้มันเริ่มหรือหยุดได้เลยทันทีแบบปุ๊บทีเดียวเลยเราไม่ต้องแบบไปวิ่งจับมันเหมือนอย่างเงี้ยปุ๊บเราวางจะเริ่มไม่ก็กดได้เลยถ้ามันหยุดก็กดปุ๊บเลย นี่เห็นไหมปุ๊บดับเรียบร้อยเห็นไหมครับเฮ้ยดี ตัวซ้ายนี่ก็แค่กดให้มันแบบลอยขึ้นลอยขึ้นเป็นเหมือนเอามือเราลองแค่นี้เอง ดีมากดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับนี่แหละเกิดผลที่ผมแบบเจอมาแล้วแบบเอ้ยอยากลองมาให้เพื่อนๆดูครับและให้รู้ว่าผมเป็นอย่างนี้นี่เองเฮ้ยมันดีอย่างนี้นะครับเอ้ยชอบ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  ต่อไปเนี่ยการเล่นเจ้าพวกเนี้ยคงง่ายขึ้นเยอะนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ารีโมทสามารถใช้กับตัวอื่นได้ไหมหรือต้องเป็นตัวที่รับรีโมทนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับตัวเก่าผมพังหมดแล้ว <laughs> นะครับเจ๋ง แล้วก็มันจะเป็นรูปทรงเหมือนเฮลิคอปเตอร์เหมือนใช้งานจริงแต่ดำๆแดงๆสีสันไม่ค่อยมากมายอะไรเท่าไหร่นะครับก็ได้อยู่สมจริงดูแบบดูโหดดูดุดันดีนะครับนี่นะครับก็คือของเล่นจุดเฟี้ยวที่ผมมาแนะนำในวันนี้นะครับเป็น อะไรก็อะไรนะเซ็นเซอร์เป็นเฮลิคอปเตอร์เซ็นเซอร์มือที่มีรีโมทมาให้ด้วยใช้งานได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันเปลืองถ่านเมื่อใช้ถ่าน2ก้อนเผื่อคนไม่ต้องการใช้รีโมทไม่ต้องการเปลืองแบตไม่เป็นไร วางไว้แล้วเล่นแค่ตัวนี้ได้พอนะครับแต่อาจจะต้องตามจับเก็บยากหน่อยถ้าจะสตาร์ทก็เขย่ามันนะครับ อย่าให้มีอะไรเราโดนข้างล่างเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยขาผมเห็นไหมฟังเสียงชัดเจนนะ นะ เนี่ยถ้าผมถือขา โดนก็ไม่ได้ต้องอย่ามีอะไรข้างล่างนะครับเวลาปล่อย มา แล้วก็เนี่ยเวลาจับมันอาจจะยากนิดนึงต้องแบบจับเข้าข้างๆอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มานี้นะจะไปไหน อันนี้อาจจะต้องกดปิดด้วยตัวเองแบบนี้แต่ก็เล่นได้นะครับไม่ต้องมีรีโมทก็เล่นได้เล่นแบบไหนก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับเฟี้ยวมากอ่ะงั้นถ้ามาสนใจนะครับผมเล่นสินค้าตัวนี้ไว้ใต้วิดีโอไปจัดกันได้มีหลายสีหรือว่าหลายแบบด้วยจะพยายามใส่ตัวที่มีรีโมทให้แล้วกันนะครับที่มีรีโมทเพื่อนลองหาดูเพิ่มเติมได้นะครับแต่วันนี้ผมแนะนำตัวรีโมทก็ใส่ลิงก์ตัวรีโมทเอาทั้งหมดเลยดีกว่าทั้งรีโมททั้งมีรีโมทให้ไว้ให้หมดเลยแล้วกันเผื่อเพื่อนไปตัดสินใจเลือกเอาเองนะครับราคามันก็จะสูงขึ้นนิดนึงตามของของมันคือถ้าไม่มีรีโมทตัดไปมันก็สูงกว่าอยู่แล้วว่าพอมีรีโมทปุ๊บมันก็ขึ้นมานิดเดียวแต่ไม่มากนะครับไม่เหนือบ่ากว่าแรงเราแน่นอนนะลองไปเล่นกันดูได้นะครับสนุกมากตัวนี้ได้เหงื่อบอกเลยถ้าเล่นข้างนอกนี่นะวิ่งเหนื่อยเพราะวิ่งเก็บมันเนี่ยครับมันไปไกลมากเจออะไรก็ขึ้นขึ้นขึ้นไปหมดเลยระวังนิดนึงถ้าเล่นข้างนอกเดี๋ยวหายจะหาว่าไม่เตือนนะครับอย่าให้เริ่มขึ้นหลังคาครับถ้าเริ่มขึ้นหลังคาเมื่อไหร่ยาวบอกเลยเล่นดีๆนะครับเพราะว่ามันก็ต้องใช้เงินซื้อมานะ โอเคครับยังไงก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับถ้าเจอของเจ๋งๆแบบนี้ผมจะได้จับมารีวิวยังไงล่ะครับนะเจอกันวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับนี่เพียวมาก